เก็บป้ายแล้วสร้างประวัติศาสตร์เต้นร่วมกันกับต้นฉบับดาวรายการ MV ขอทุกคนขยับตัวนะฮะทุกคน มาสร้างประวัติศาสตร์การเต้นร่วมกันที่เยอะที่สุดในประเทศไทยครับ เออ เออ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  มาเอา เออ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  เออข้างล่างข้างล่างข้างล่างเป็นไงข้างหน้าโอ้ ข้างหน้า มาเต้นร่วมกันกันดีกว่ามา เออ
ฉันตั้งคำถามกับตัวเองว่าจะเก็บความลับนี้ไว้ได้นานเท่าไหร่
เออ
สบตากับเธอทุกๆครั้งหัวใจมันหวั่นมันไหว ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนมีเวทมนต์ดลใจ ให้คิดถึงเธอ บาลาชูบาชูไม่อยากให้เธอได้รู้ไปรักกำลังประทุเพราะว่าเธอรักดนใจ แค่ต้องทนเก็บเอาไว้ไม่รู้จะแบ่งให้ใครเพราะรักเธอคนเดียว
เออ
อยากเสกให้เธอมารักเอาไว้ได้แค่สักครั้งหนึ่งที่ฉันรู้สึก ต้องหักห้ามใจตัวเองไว้เก็บซ่อนไว้ในส่วนลึก
เออ
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนมีเวทมนต์ดลใจ
พร้อมกัน
ให้คิดถึงเธอ
มาและชูพร้อมกันทุกคน เออ
บาลาชูบาชูไม่อยากให้เธอได้รู้ไปรักกำลังประทุเพราะว่าเธอรักดลใจ
ดัง
แค่ต้องทนเก็บเอาไว้ไม่รู้จะแบ่งให้ใครเพราะรักเธอคนเดียว
สู้กันหน่อยเร็วมา
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนมีเวทมนต์ดลใจ ให้คิดถึงเธอ
พร้อมกัน
บาชูบาชูไม่อยากให้เธอได้รู้ไปรักกำลังประทุเพราะว่าเธอรักดลใจ แค่ต้องทนเก็บเอา ไว้ไม่รู้จะแบ่งให้ใครเพราะรักเธอคนเดียว
อิ่มกันยัง มาอิ่มกันหรือยังอิ่มกันหรือยัง มาชูมือกันหน่อยชูมือกันหน่อย เอามา เอา ไหนใครแฟนอสูรน้อยขอเสียงหน่อยเร็ว มา เอ้ามาสู้กัน เอา ชูมาชู
ไม่อยากให้เธอได้รู้ให้รักกำลังจะช่วยรอมาเธอนะคนใจ
สู้กับน้อยหน่อยเร็ว
แต่ต้องจะเก็บเอาไว้ไม่รู้จะแบ่งให้ใครเพราะรักเธอคนเดียว คิดถึงเธอ
เอ้า ไหนดูซิ แฟนคลับอสูรน้อยโชว์มือกันหน่อยเร็ว เอาวันนี้ขอขอบคุณไปยังเดอะมอลล์งามวงศ์วาน ขอขอบคุณช่องเจ็ดสี ขอบคุณไปยังทุกๆคนนะครับแล้วเจอกันทางช่องเจ็ดกับละครเรื่องอสูรน้อยในตะเกียงแก้วเอาขอขอบคุณชูมือ
ไม่อยากให้เธอได้รู้ รักกำลังจะ
เอา
รอมาเธอนะคนใจ แต่ต้องจะเก็บเอาไว้ไม่รู้จะแบ่งให้ใครเพราะรักเธอคนเดียว ไม่อยากให้เธอได้รู้
เอาละครับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนนะครับ หวังเป็นยิ่งอย่างเป็นสิ่งที่ว่าเราจะเจอกันทางช่องเจ็ดนะครับบ๊ายบาย ขอบคุณครับขอบคุณบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายครับบ๊ายบายทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนครับ เอาเราล่ำลาขอขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
จริงๆอยากจะบอกว่ามันอธิบายเป็นความรู้สึกยากมากนะคะสำหรับ
ไปเปิด
เหตุการณ์อย่างนี้เนาะ โอ้โห ขอขอบคุณละกันขอบคุณน้องๆ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนมาก รู้สึกยังไงบ้างวันนี้
สนุกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ ดีใจมากที่เจอพี่ใบเฟิร์นกับพี่ดารากาค่ะ
ชอบละครไหม
ชอบมากค่ะ ติดตามอยู่ทุกวันเลยค่ะ
แล้วจะติดตามตลอดไปไหม
ตลอดค่ะภาค 4ภาค 5ก็จะดูค่ะ
เย้ สุดยอดมากเลยนะคะถือว่าเป็นแฟนละครจริงๆเลย
อ้าว
เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ เดี๋ยว ทัพทิมนะคะกับใบเฟิร์นนะคะ ต้องลาไปก่อนแล้วเนาะขอตัวนะคะ
ขอบคุณมากบ๊ายบาย
เดี๋ยวไปถ่ายละครก่อนนะ ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆค่ะ
ขอบคุณนะครับผมขออนุญาตพาน้อง ทัพทีมและน้องใบเฟิร์น ลงไปด้านล่างนะฮะขอขอบคุณมากนะครับขอขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณน้องๆทุกคนขอบคุณผู้ปกครองทุกคนคุณครูอาจารย์ทุกคนที่เข้าร่วมประกวดกับเรา